อุ้ยของโปรดของโปรดคนฟรีไม้ของโปรดเลย
ฟังงานแล้วใครบ้างเนี่ยตัวนี้นี่ใครบ้างเนี่ย
กูคือกูต้องการแค่พวกกูเว้ย
ฮัลโหล
คือตัวไหนคือพวกกูบ้างกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เมื่อกี้นี่ไม่น่าใช่เชี่ยวไก่
นี่ไหนมาเฮ้ยโอ้ยแก๊งกันแก๊งกันแล้วแล้วลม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 
อะไรมีอะไรมี
ใครเนี่ยใครเนี่ยแก๊งกันพ่อมึงใครเนี่ย
อุ้ยนายด่าพ่อเลยเหรอแค่เนี้ยโอ้โหอุ้ยโหดเกินโหดเกินอุ้ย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 โหดเกินอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอ้ยมึงจะไปด่าเขาทำไมอ่ะ
นี่นะครับอันนี้คือแบบว่าเด็กอันนี้คือเด็ก อันนี้เป็นเด็กต้นแบบนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นพวกคนต้นแบบนะครับจากเกมบางเกมนะ อุ้ย
ฮัลโหลมึงอยากรับรู้เหรอไอสัตว์ไอเหี้ยคาไข่มุก ฮัลโหล
ไม่คนเลยนะ
อุ้ย
แล้วผมทำอะไรผิดเนี่ยพี่มาด่าผมเนี่ย
มึงมาฟังกูอ่ะกูไม่ชอบ แก๊งแก๊งแก๊งเขาจะคุยกัน
ไหนไหนแก๊ง
ไอ้นัทไอ้นัทมึงรีบไปดิซีดอมมึงคุยกันนัท
ชาไข่มุกขึ้นมานี่ดิขึ้นมานี่ดิ ไอ้มุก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  มุก
ครับผมว่าไงครับ
นายนายเห็นแบบว่ามันเบียวแก๊งอะเพื่อน
กูผมไม่ผมไม่พูดเลยดีกว่าเดี๋ยวพูดเดี๋ยวหนักกว่าอีก
เราเอ้ยไม่เพื่อนเราต้องเราต้องเก็บไว้ในใจก่อนเว้ยมึงมึงรู้ใช่ไหมเราต้องเก็บไว้ในใจนะเพื่อน
รู้ครับ
โอเคนะ
รู้มือ
รู้มือนะไอ้พวกนี้แม่งวันนาบีนะโอเคปะ โอเคปะโอเคไปไปไปเราปีลงวันนี้ จี้เลยจี้จี้จี้เลยตามตามตามกูจี้กูจี้กูจี้เลยกูชอบเลยอย่างเงี้ยกูตามเลยกูตามเลยแก๊งปากอย่างงี้กูชอบเลยนี่ไหนวะไหนวะ ปากเจ๋งๆไหนวะ
หาตู้
เจอแล้ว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 
ไปอยู่ใต้ตีนน้องตรงนี้
อะไรเอ้ยอะไรครับพี่อะไรพี่
ไม่กูขอถกผ้าดูได้ไหมข้างในมีอะไร
ไอ้น้องรักน้องรักลงมาน้องรักลงมาปล่อยมันปล่อยมันน้องรักน้องรักปล่อยมัน
อย่าอย่ายุ่งไม่เอาขอร้อง
น้องรักน้องรักพี่เรียนเออเนี่ยเป็นไง
อีคุยอีอีเตยหรือมึงนะหรือมึง
ขอโทษขอโทษ
โอเค
น้องสาวกูเฮียน้องสาวกูไอสัตว์
ไม่ได้ถามไอ้สัตว์
ฮัลโหล ฮัลโหล ไอจูพี่จู
ไม่เมื่อกี้กูด่าพี่ฟังอยู่
เฮ้ยอย่าอย่าไปเรียกเขางั้นดิไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
นะโอ้โหแล้วก็ไปคนเดียวเลย
เขาเนี่ยไอสัตว์เอ้า
ขึ้นมา มีบางอย่างจะถาม
อันนี้กะจะไปคนเดียวเลยเนี่ย ไม่คุยตรงนี้อ่ะ
พี่ใบเตย
จะอยู่กับซี
เชี่ย เด็กต้นแบบว่ะเด็กต้นแบบของประเทศชาติว่ะเฮียกูชอบเลย